สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูถั่วปากอ้า ปลูกไว้ข้างในบ้าน พอโตนิดหน่อยก็เลยเอาออกมาแช่เย็นนะ อุณหภูมิข้างนอกก็จะประมาณ 1 องศา ตกกลางคืนก็จะหนาวหนาวหน่อย ต้นถั่วต้นนี้เขาสูงเกินนะ เขาอยู่ในข้างในบ้านแล้วมันอุ่นเนาะพอเราออกมาจากข้างนอกมาไว้ข้างนอกนะ เอาจากข้างในมาไว้ข้างนอก เขาก็จะเริ่มโตช้าหน่อย อันนี้เป็นพันธุ์ซัตตัน เป็นพันธุ์ของโบราณของที่นี่ค่ะ ถั่วนี่ ทางนี้เขาเรียกโบรดบีน มีทั้งหมดเกือบ 20 ต้นค่ะ พออากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะ อีก 2 เดือนนู่น ก็จะเอาไปลงแปลงค่ะ เป็นกระถางขนาดน่าจะประมาณ 4 นิ้วนะ 4 คูณ 4 นิ้ว ดินนี่ก็จะเอาจากดินถุงนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาสะอาดเนาะดินถุงเขาฆ่าเชื้อโรคมาแล้ว ก็ง่ายก็ไม่ค่อยเป็นเชื้อราไงไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ